คนมากมาย
สวัสดีครับและนี่คือตาถึง
เราก็แค่คนหนึ่ง
การฟังเพลงให้มีอรรถรสมากยิ่งขึ้นจำเป็นที่ต้องใช้หูฟังที่มีคุณภาพ แล้วหูฟังแบบไหนล่ะครับที่จะเหมาะกับรสนิยมของคุณ
ทุกความสำเร็จเกิดจากการทำงานหนัก พรสวรรค์ไม่มีความหมายถ้าไม่ซ้อมให้เต็มที่ ซ้อม ต่อให้ชนะมากี่ครั้ง ก็ต้องซ้อมให้หนัก
Way of Singh, Way of Manchester United.
Singha Corporation and Manchester United.
สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด คาจิโอนี่ เติมสีสันและความมั่นใจให้กับการเดินทาง SYM GTS 300 iEvo SYM Engine of Life สีไดเมทสีคุณภาพมาตรฐานออสเตรเลีย ยิปซีเจาะดวงความรักจากขุนทองอาสุนีณอยุธยา
คนมากมายหลากหลายต่างไม่เหมือนกัน
ฟังแล้วเผินๆนึกว่ามันจะเหมือนกันจริงๆไม่ใช่มันยังมีเทคนิคในการเลือกจะมีเริ่มต้นตั้งแต่200-300
ใช่
บาทไปถึงตัวหนึ่งแสนกว่าบาทก็มี
ของสิ่งใดดูคล้ายดู
2-3 พันอาจจะเป็นหนังเทียม
อ่า
แต่ถ้าเกิดเป็นไอ้อย่างไอ้พวกหูฟังดีๆเนี่ยก็จะเป็นหนังแกะมันเป็นหนังลูกวัวพวกนี้จริงๆมี
อืม
พอคิดได้ตรองให้ดีสรรพสิ่งมี อีกมากมาย
หูฟังมันจะ มี character ของมัน
มาเซอร์จะเป็นเพลง dance รุ่นใหม่ๆเพลงฮิปฮอปเทคโนเบสจะค่อนข้างนำ
แล้วด้วยหมายเทคโนฮิปฮอป ถ้า Impact เบสเบาเกินไปไม่สนุก
ต้องกระแทก
อีกค่ายหนึ่งอย่างสมมติอย่าง Grado เนี่ยหูฟังจากของอเมริกาเนี่ยซีกนี้นี่มาทันทีเลยล็อก
อืม
70 80 90 ลงมาจนปัจจุบันล็อกตัวเดียวเลย
มาเลย ล็อกยัน heavy metal death metal
metal ได้ sound ของมันเนี่ยกลางแหลม
อืม อืม
มันเป็น sound ของล็อกคือจัดพุ่ง
จัดพุ่งใช่
ฟังแล้วแบบตืดขึ้นมาทันทีเลย
ว่องไวไม่คือไม่ง่วงอ่ะฟังแล้วก็ไม่รู้สึกง่วงมันรู้สึกแบบกระฉับกระเฉงฟังแล้วสนุก
ไม่ง่วงไม่ง่วงไม่ง่วง ใช่ ครับ
สรรพสิ่งมี อีกมากมา
อย่างแบรนด์ของ Sennheiser นี่ก็
เซนเซอร์
ฟังพวกคลาสสิกพวก
พวกนี้จะคลาสสิกจะออกนุ่มนิดนึง
ออกนุ่มนิดนึงออกโทนเสียง dark นิดนึง
ออกแนวแบบ เรารู้สึกฟังเหมือนอยู่ในห้องอับอับมืดมืดแล้วเราแบบมีเสียงหยุมหยิมหยิมหยิมให้เราฟังในห้อง
มี ชิ้นดนตรีเนี่ยชิ้นดนตรีมันจะผุดลอยสว่างตึ๊ง
อ่า
ตึงตึงแล้วเวลาฟังดนตรีมันจะมีแถวหน้าแถวหลัง
อ่าใช่
แล้วแต่บางคนจะเลือกแบบว่า sound stage กว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหน
อืมอืม
ปัจจุบันเนี่ยที่เขาชอบกันนะคือ
อืม
in-ear เสียบ
ใช่
อุดเข้าไปในรูหู
ใช่
อีกอันนึงก็จะเป็นแบบ earbud กระดุมเล็ก
เหมือนพวก Walkman สมัยก่อนอย่างเงี้ยพลาสติกเล็ก
ๆและอีกอันนึงก็เป็นแบบว่าคาดหัวตัวเล็กๆอะไรเงี้ยแบบพับเก็บได้พวกนี้พกพานอกบ้าน
ๆอ่า อ่ายังพอพกไปได้ใช่
แบบปิดเนี่ยก็คือว่ากันเสียงภายนอกแต่ถ้าเกิดว่าการฟังใช้หูฟังนอกเส้นทางถนนหนทางอะไรเงี้ยต้องระมัดระวัง
อ๋ออ๋อ ใช่
ใช่ไหมครับแต่แบบเปิดเนี่ยมันจะต้องมีช่องลม
ใช่
เพื่อในการให้เกิดการกำเนิดเสียงมันจะไม่เหมือนกัน
ระบายอากาศ ใช่ฉะนั้นความแบบเปิดก็อาจจะมี feeling ที่รู้สึกโปร่งและโล่ง
ครับ
แบบปิดจะรู้สึกแบบอับๆแต่ได้ยินเสียงชัด มันมีในลายของพวกมอนิเตอร์พวกนี้เนี่ยจะใช้เนี่ยมันจะมีความชัดคือชิ้นดนตรีไหนที่มันชัดๆเนี่ยเราก็จะจับได้ง่ายขึ้น
มอนิเตอร์ หูฟังที่มัน color เกินไปเนี่ยเสียงมีสีสันเกินไป
อ่า
บางคนเสียงบีบไปเสียงเหมือนขึ้นจมูกอะไรเนี่ยมัน
ไปแก้ผิดไปแก้ในงานก็ผิดไปอีกอย่างเช่นพวกนี้มันจะเป็น color นิดนึง
มีบางคนเนี่ยไม่ได้คำนึงถึงเรื่องว่าตัวเองใส่สบาย
สบายใช่
แต่ไปแบบว่าคำนึงถึงว่าเพื่อนนิยมแบบนี้ไปเลือก
จะเอาตามเพื่อน
ไปเอาตามเพื่อนแต่ว่าจริงๆผมแนะนำว่าเอาที่เป็นตัวของตัวเอง
ใส่ให้สบาย
ใส่เอาสบายดีกว่า
อืม
แค่คุณเอามาเนี่ยเอามือปัดปัดลูบๆแค่นั้นอ่ะแล้วก็เก็บ
ใช่
แล้วเวลาเก็บเนี่ยเวลาจะเก็บสายเก็บอะไรเนี่ยอย่ากระโชกโคกฮากคือบางคนน้องๆบางคนใช้หูฟังดึงตึ๊ก
อ่า ดึงเลยไม่จับตรงขั้วแจ็คดึงสายตึ๊กมันนี่ก็พังง่ายใช่
ตึ๊ก บางทีจากหูฟังดึงกระตุกปึ๊ก
อ่าใช่
ตึ๊ก ขาดเสียก่อนเวลาอันควร
หรือ ใช่พวกนี้พังก่อน
ฟังก่อน
ฉะนั้นเก็บก็ง่ายๆครับถ้าเขามีซองใส่ก็หาซองใส่ให้เขาสักหน่อยเล็กๆนะครับใส่เข้าไป
และอย่าลืมพบกับเรื่องราวในแบบฉบับของคนตาถึงได้ใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์เวลาเดียวกันนี้ทางททบ 5 วันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
เกลียวกราว